รีวิวโปรตีนเชค Herbalife กลิ่นสตรอเบอรี่ เรามาดูวิธีการชงโปรตีนเชคกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากการเทนมถั่วเหลืองลงไปก่อน 100 ml ตามด้วยน้ำเย็นพร้อมกับน้ำแข็งเลยนะคะ ลงไปค่ะ ประมาณ 400 ml นะคะ ถ้ามีแก้วรุ่นนี้ก็ใส่ให้เท่ากับตัวหนังสือแบบนี้เลยค่ะ แล้วในกระปุกน้องเชคนะคะ ก็จะมีช้อนค่ะ แถมไปให้นะคะ เราจะตัดฝากล่องให้เป็นแบบนี้นะคะ ให้เป็นเส้นนะคะ ให้เหลือไว้สำหรับการปาดนะคะ ตักลงไปเลยจ้า 2 ช้อนนะคะ นี่ช้อนที่ 1 เนาะ แล้วก็ 2 ช้อนค่ะ เราจะชงโปรตีนลงไป 2 ช้อน แต่ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องปริมาณก็ไม่ต้องปาดก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ลูกบอลเหล็กลงไปนะคะ ลูกบอลเหล็กเราจะใส่ทีหลังสุดเลยนะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการเขย่าเขย่าเลยค่ะ ถ้าซื้อ ผลิตภัณฑ์จากของเมย์นะคะ เมย์จะแถมแก้วเชครุ่นนี้ให้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะใส่น้ำได้เยอะ แล้วก็พอดีกับการดื่มเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านฉลากโภชนาการไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ อยากจะแอบบอกนิดนึงว่าโภชนาการของโปรตีนเชค Herbalife แต่ละกลิ่นนะคะ ก็จะมีข้อมูลโภชนาการที่ไม่เท่ากัน แตกต่างกันเป็นจุดทศนิยมนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ข้อมูลโภชนาการของน้องเชคกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ก็คือ 1 ช้อนเนี่ยจะมีอยู่ 25 กรัมนะคะจำนวนหน่วยบริโภคต่อภาชนะบรรจุเนี่ย 22 คุณค่าโภชนาการต่อ 1 หน่วยบริโภคนะคะ จะให้พลังงานทั้งหมด 90 กิโลแคลอรี่นะคะ แต่จะได้พลังงานจากไขมันแค่เพียง 0 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง น้องโปรตีนเชคของเรานะคะ จะได้รับสารอาหารทั้งหมด 4 หมู่นะคะ หมู่ที่ขาดหายไปก็คือไขมัน ซึ่งไขมันเนี่ยเราได้รับเองอยู่แล้วตลอดทั้งวันอยู่แล้วจ้า ไม่ต้องกังวลนะ น้องเชค 1 แก้วนะคะ เราจะได้โปรตีน 9 กรัม คาร์โบไฮเดรต 13 กรัม คิดเป็น 4% ของปริมาณที่แนะนำต่อวันนะคะ ใยอาหาร 3 กรัม น้ำตาล 9 กรัม ส่วนของน้ำตาลเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าน้ำตาลของ Herbalife เราเนี่ยค่ะ เป็นน้ำตาลซูคราโรส ก็คือเป็นน้ำตาลที่ร่างกายเอาไปใช้ได้ทันทีเลย หรือที่คนไทยเรารู้จักกันก็จะเป็นน้ำตาลจากหญ้าหวานจ้า โซเดียมทั้งหมด 80 มิลลิกรัม โซเดียมก็เป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการนะคะ ถ้าขาดโซเดียมเลยก็ไม่ได้จ้า ก็จะได้แค่ 3% ของปริมาณที่แนะนำต่อวันเองนะ กลัวว่ามันจะเยอะเกินไปเลยค่ะ ส่วนโพแทสเซียมนะคะ เราจะได้ทั้งหมด 279.68 มิลลิกรัม คิดเป็น 8% ของปริมาณที่แนะนำต่อวันจ้า แล้วก็ในน้องเชคเนี่ยไม่ได้มีแค่สารอาหารเท่านั้นนะคะ เรามีวิตามินต่างๆอีกเยอะมากๆเลยค่ะ จากวิตามิน A นะคะ มีอยู่ 20% ค่ะ วิตามิน B2 30% ธาตุเหล็ก 20% วิตามิน B12 80% วิตามิน B7 50% ทองแดง 40% 30% วิตามิน
วิตามินB6
C 30% แมกนีเซียม 20% วิตามิน B1 50% แคลเซียม 25% วิตามิน E 120% วิตามิน B9 70% วิตามิน D2 45% สังกะสี 35% วิตามิน B3 30% วิตามิน B5 25% และสุดท้ายก็คือแมงกานีสอีก 2% จ้า ซึ่งส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ในการผลิตน้องเชค Herbalife แก้วนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง 36% ฟรุกโตส 34.64% ใยอาหารจากข้าวโอ๊ต 3.6% โซเดียมแคซิเนต 3.5% และแร่ธาตุพรีมิก
แล้วก็ Herbalife เรา
3.29% เรานะคะผลิตจาก สมุนไพรด้วยนะคะ มีเหง้าขิงผง ผงบลูเบอร์รี่ผง แล้วก็เนื้อทับทิมผงด้วยจ้า แอบอ่านข้างกล่องนะคะ น้องยังมีน้ำมันคาโนล่าอีกค่ะ แล้วก็ในข้างกระปุกนะคะ บริษัทยังบอกไว้อีกค่ะว่าสามารถรับประทานพร้อมกับ Formula 2 หรือว่าวิตามินรวมนะคะ และแนะนำให้ผสมกับ Personalized Protein นะคะ หรือว่า PPP นะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยแล้วก็เพิ่มโปรตีนให้ด้วยค่ะ ข้างกระปุกของน้องนะคะ จะมีสัญลักษณ์อยู่ 2 สัญลักษณ์นะคะ ที่เราเห็นชัดๆเลยนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ดีต่อใจเป็นรูปหัวใจสีแดงนะคะ เป็นของมูลนิธิโรคหัวใจแห่งประเทศไทย แล้วก็สัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพนะคะ มีสัญลักษณ์ฮาลาลนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Herbalife เรานะคะ ผลิตที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจ้านี้นะคะ
ของดีขนาด
คนฉลาดเขาเลือกซื้อจากตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเท่านั้นนะคะ ของดีของปลอดภัยของจริงนะคะ จะไม่มีการกรีดเครื่องหมายใด ๆ ของบรรจุภัณฑ์ออกไปเลยนะคะ ว่าบริษัท Herbalife เองนะคะ เราจะมีเครื่องหมายที่รองรับ ความพึงพอใจของลูกค้านะคะ ที่เรียกว่าเครื่องหมาย Golden Standard หรือว่ามาตรฐานทองคำนะคะ ที่จะรับประกันการคืนเงินภายใน 30 วัน ถ้าเราไม่พึงพอใจในสินค้านะคะ เพราะว่าผู้จำหน่าย Herbalife ของเรานะคะ ทั่วโลกเนี่ยเรามีกว่า 98 ประเทศทั่วโลกแล้ว ในทุกๆวันตอนเช้านะคะ คนในประเทศต่างๆ 98 ประเทศทั่วโลกค่ะ กินดื่มใช้ผลิตภัณฑ์ของ Herbalife ในทุกๆวันนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือเราได้รับอย.จาก 98 ประเทศทั่วโลกที่เราเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในน้องเชค 1 แก้วเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง เริ่มต้นจากอาหารหลักอย่างโปรตีนนะคะ น้องเชค 1 แก้วเนี่ยให้โปรตีนเท่ากับไข่ไก่ตั้ง 2 ฟองเลยนะ ว่าน้องให้โปรตีนตั้ง 9 กรัมเลยจ้า แถมน้องเนี่ยยังให้วิตามินซีอีกต่างหากนะคะ เท่ากับน้องสตรอเบอรี่ตั้ง 2 ลูกเลยจ้า แล้วน้องยังมีใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์นะคะ เท่ากับกล้วย 1 ลูกจ้ะ แถมน้องยังให้แคลเซียมนะคะ เท่ากับเต้าหู้อีก 75 กรัมเลยจ้า แล้วน้องอ่ะก็ยังให้วิตามิน A เท่ากับฟักทองอีก 54 กรัม ซึ่งเกือบครึ่งขีดเลยนะคะ อีกอย่างนะคะ น้องเนี่ยให้วิตามิน E เท่ากับอัลมอนด์ตั้ง 48 กรัมเลยจ้า นี้นะคะ อยากให้ทุกคนลองจินตนาการดูว่าถ้าเราต้องกินสารอาหารนะคะ ให้เท่ากับเชค1แก้วเนี่ย เท่ากับเราต้องเอาน้องทั้งหมดเนี่ยมาทำรวมกันนะคะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจด้วยว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ดังนั้นนะคะ สาวก Herbalife แบบเมย์ค่ะ ก็เลยเลือกที่จะดื่มน้องเชคในทุกๆวันตอนเช้าค่ะ แล้วจริงๆนะคะ น้องเชคไม่ได้มีแค่รสสตรอเบอรี่นะคะ เรายังมีเชคอีกตั้ง 5 รสเลยจ้า เรามาดูกันว่ามีรสอะไรบ้าง เรามีน้องเชคช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งเป็นรสโปรดของเมย์จ้า แล้วก็น้องสตรอเบอรี่ที่หอมนวลสุดๆ ต่อด้วยน้องช็อกมินนะคะ ที่เป็นรสชาติที่ถูกใจวัยรุ่นสุดๆเลยค่ะ ตามด้วยน้องเชคกลิ่นวานิลานะคะ กลิ่นเหมือนไอศครีมเลยค่ะ อร่อยมาก สำหรับสายขนมพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับน้องคุกกี้นะคะ เพราะว่าหอมหวานแล้วก็มีช็อกโกแลตกรุบๆเลยจ้า สุดท้ายขวัญใจคอกาแฟนะคะ coffee latte ค่ะ อร่อยมากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็แชร์ออกไปค่ะ ให้เพื่อนๆ หรือลูกค้าดูได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากทานผลิตภัณฑ์ของ Herbalife นะคะ แต่ยังไม่มีโค้ชดูแลเนี่ย ทักแชทโค้ชเมย์มาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Fanpage ชมรมสุขภาพสันกำแพงจ้า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ กับโค้ชเมย์เมซินีทีกันทาจ้า